แซ่บคือเก่าตั้งเลย
แซ่บคือเก่าคนผู้เก่า
เอากิน
โอ้ยกินข้าวแลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันเก่าอันใหม่
สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> ลาวฝั่งไทยต่างประเทศคือกันเนาะ <coughs> นี่ลาวต่างแดนเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหา เอฟ ซี ทุกมุมโลกเลยเนาะมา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 กินนำกันพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาจกมาถึงที่ไหนเขา
เอาจะบ่มักแนวข้อยบ่มักแนวกินข้าวเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีสวัสดีพี่น้อง
อืม หมกหน่อไม้เด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
มากินข้าวนำกันเด้ออยากกินข้าวคือกันอันนี้ก็กินข้าวกินข้าวนะ
เมียหมอกปันกินติดใจเว้ย
คนไทยใต้มันเฮ็ดกินเป็นบ่ได้เกลียดเรื่องเฮ็ดกินดอกบาดเฮ็ดกันแต่ก็สิหมกหมูอยู่กระดูกหมูมาหมกดูหมกหมูใส่อันปีเนาะ
อืม
หมกหมูใส่ปีพี่น้องก็แซ่บอยู่หม้อแกงมาสมก่อนพี่น้อง
อืม
แกงใส่ปลามาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมีเริ่มน้ำอีกแล้วเนาะ
อืม
บ้านนี้แดดแดดมื้อนี้เพิ่นหนาวเงามื้อนี้ก็ยังเงา
มันคือฝนสิตกเนาะ
สนุบ่จักละยันสนุลงอีกบ่จัก
อืมแซ่บพ่อแม่พี่น้องโอ้บ่อยากเว้าเรื่องหมกหน่อไม้นี่แซ่บหลายกินเนาะกินสดๆคือสิแซ่บหน่อยเนาะบ่บ่หัวมัน
บ่คิดดู
ปลาเนื้อ
อืม
เอากินจุบๆเอาเลือกมันออกก่อน
เอาตื่นกินข้าวกินข้าวสี่โมง
มันคือว่ากลางบ่แม่นเนาะ
กินข้าวน้อยๆบ่ได้กินข้าวหลายก็เลยอยากข้าว บ่ได้แกงเผ็ดหน่อไม้ส้มแกงใส่กะทิ
อยู่บ้านห้วยตำหน่อไม้เออตำบักถั่วใส่หน่อไม้ส้มโอ้ยหอม
หึกลางคาคอ
อืมเอาเหรอวะ
กินปลาเนี่ยเนี่ย
ฮะ
โลกเกาะว่ะ
อืมเจ้ากินบ่บีเป็น
แกงเผ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บนะเคยกินอยู่บ่เป็นคนกินอาหาร
กินหยัง
แกงเผ็ดหน่อไม้ส้มเคยกินบ่ถาม
หืม
เพื่อรู้เปล่าไม่เคยกินก็อยู่เมืองไทยก็อยู่ในเฮือนอาวเฮือนอากินแต่แกงแกงอันนั้นอาหารไทยเฮ็ดเป็นพิถีพิถันโพดเคยเฮ็ดงานโรงเรียนเฮ็ดเป็นหลายอย่างตอนอยู่เมืองไทยเฮ็ดงานโรงเรียนนี่เฮ็ดเป็นของกินนะคือมีตาเดียวบ่ปลาเนี่ย
อืมตายไม่ตาเดียวอืม
ปลามีตาเดียวเพราะมันตายว่ะบ่เห็นหงเนาะ
อืม
จูบหัวปลาพี่น้อง อันได้แซ่บกว่ากัน
แซ่บเบิด
แซ่บเบิดทุกอย่าง
อืม
อยากกินข้าวเลยกินหยังคือคือบ่แซ่บกินข้าวปั้นน้อยๆของวิน ข้าวไก่ก็ยังอยู่พี่น้องกินบ่เบิดยังเหลือมาอยู่อืมดูดมือ
เบิดซะหมกปลา
ผักกินกับหนึ่งหมกปลากินก่อน <laughs> กินผักเบิดอ่ะก็จะเฮ็ดมาส่งเนี่ยเข้มเนาะมันค่อยบ่ได้เข้มไหม
ว่า
อืมเผ็ดพอดีบ่ได้ให้มันเข้มเขาจะเฮ็ดบ่เป็นปานใดปานนั้นเขาเจ้ายังได้ขายนะกินไปกินไปเข้มมันขอดกดเนาะพอได้เด้อนี่
อืม
เกาขาใส่ได้กินมุกซะกินมุกมุกหนอ
หมกหน่อแซ่บหลาย
แซ่บมุกหนอแซ่บจ้ะกินมุกหนอกะปิมันก็แซ่บสุดยอดอยู่หั่นแหละเอาบ่
อืม
ขาไก่
บ่
จงท้องมากินน้ำไม่กินอะไรไม่กินมื้อเช้า
ไม่ได้
บ่จะไปกินน้ำท้องค่ะกินหลายบ่ดีกินน้ำ
มันจะแห้งมาให้เรากินคือ
ฮะ
เอากิน
กินแฮะ
โอเคเป็นอย่างเอาน้ำซอสบิดมาเลย
ท้องใส่ก่อน ท้องใส่ก่อน
โอ้ sorry
ดูค่ะ
อืม <laughs> มากินน้ำซอสไปพ่อแม่พี่น้องกินกับน้ำกินกับไก่
อยู่ที่จานจ้ะ
อืมมันคือมะขามเปียกมันส้มๆหวานๆนะกินกับข้าวกันแล้วนะ
มีเรื่องนะเต้เรื่องกวดๆเนาะ
อ้าวเนี่ยอืม
อ่อนแล้วจะกินน้ำไปเลยนะเอาเหนียวมา
หมดไปครับ
ล้างมือก่อนเอา
กินยังก็แซ่บกว่าแม่พี่น้องเอ้ยเต็มที่แต่กินบ่ได้หลายอ่าขอบมกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทั่วมุมโลกกันเนาะลาวต่างแดนถ่ายพอได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดีมีแฮงเด้อแล้วบ๊ายบายพอไปว่ามากกะค้างขอโทษเด้อ